ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ๊ถั่วคนเดิมกันอีกแล้วเนาะทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับภาค4กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็เหมือนจะเล่นคนเดียวเลยนะทุกคน เรามาล่าอีเวนต์คนเดียวก็ได้นะจ๊ะไม่เป็นไร เมื่อวานก็ ทำพิษเอาเรื่องอยู่เหมือนกันวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำพิษ อีกหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเห็นว่าซูเปอร์สตาร์ภาคใหม่นะทุกคนเขาแจกดีมากตอนนี้ เดี๋ยว วันหลังเจ๊ต้องเข้าไปเล่นซะแล้วนะทุกคนได้ Thunder Dragon มาแล้วหนึ่ง เห็นเขาบอกนะทุกคนเพราะว่า คือเห็นคนเข้าไปเล่นกันเยอะมากเลยนะช่วงนี้ภาคใหม่เนาะกำลังมาแรงนะจ๊ะ แซงภาค4ไปแล้วนะทุกคนแล้วก็จะมีอีก3ภาคนะทุกคนที่เขา มีอีเวนต์ใหม่เนาะเป็นอีเวนต์เหมือน Cookie Run นั่นเอง ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเนาะสำหรับคนที่เป็นสายเกมยิงปลาเนาะทุกคน สายเกมยิงปลาหรือแบบ มือใหม่หัดเล่นอยากลองเล่นเกมยิงปลาคลายเครียดเพลินๆเนาะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้เลยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปของเจถั่วได้นะจ๊ะเจปักหมุดไว้ทุกคลิปเนาะ คลิกเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลย เอ้ย Smart Hammer มาต่อโอ้โหมีผู้เล่นเข้ามาเล่นกับเจอีกหนึ่งคนนะทุกคนเดี๋ยวก็คงทยอยกันเข้ามาเล่นนั่นแหละ มันเป็นช่วงแบบสิ้นปีไงวันนี้วันที่31นะทุกคนเก็บตกสิ้นปีท้ายปีกันเนาะว่า จะสะบึมพึมหรือเปล่า วันนี้ก็ อาจจะมีจุดพลุอะไรกันบ้างเนาะทุกคน ก็ใครที่เล่นพงเล่นพลุก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ ไม่ต้องแบบซื้อพลุมาเยอะเนาะระมัดระวังน้องหมาน้องแมวกันด้วย จะแบบปีใหม่แล้วก็ต้องเป็นคนใหม่นะจ๊ะ เอ้ยมาต่อหนึ่งโหไปแตะข้างในได้ไงวะเนี่ยเชดโด เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน คูณมาอีกโอ้โหไม่ธรรมดา ถือว่าเปิดต้นเกมได้ดีนะทุกคน หุยแต่ว่าเราเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็ work นะทุกคนเพราะว่า เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเล่น เต็มห้องเล่นเนี่ยมันแย่งกันแล้วก็ คนที่ยิงก่อนอะแทบจะไม่ได้เลยนะทุกคนมันมีเจก็เป็นก่อนหน้านี้อะเฮ้ยฉันล่ะ หน่ายมากเลยโมโหงุนหงิด โดนแบบยิงแซงอะ อุตส่าห์ยิงมาเลี้ยงมาตั้งนานตุกตุกอะทุกคนคูณเต็ม limit แล้วอะโดนแย่ง อีดอกคูณ500นะจ๊ะแล้วฉัน bet 2 บาท โหถ้าแบบกูเลือก bet เยอะๆนะกูไม่เสียดายตายห่าเหรอเนี่ยโอ้ย อ่ะมาอีกแล้วไม่รู้ดอกที่เท่าไหร่นะทุกคนคือแบบว่ามาดีมากเลยปกติเขาไม่ให้เราแบบนี้นะทุกคนสำหรับ Thunder Dragon เนาะ มังกรตัวนี้คือแข็งมากกว่าจะให้นะทุกคนไม่ได้ให้กันง่ายๆนะจ๊ะ อ่ะยิงไปเลยจ้ะไม่รู้แหละตุกๆจะให้หรือเปล่า โอ้โหแล้วคุณพี่ข้างๆก็คือทำไมไม่ยิงคะมีเงินตั้ง 8,000 ค่ะ คุณน้อยกูมีเงิน 3,000 กว่า เขามีประมาณ 80,000 คะแนนนะทุกคน 8,000 นะทุกคน กูมี 30,000 คะแนน นี่งานลัดงานหลวงมาแล้วทุกคนฟินิก อีตัวต้นเหตุ คือก็แตกง่ายอยู่แต่ไม่ค่อยจะเข้าให้กูสักเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเข้าให้เจหรือเปล่านะทุกคนค่อนข้างที่จะคือเขาค่อนข้างที่จะแตกง่ายพอๆกับนางเงือกนั่นแหละเป็นรองนางเงือกนั่นแหละทุกคน แต่มาช้ามาก อ่ะไอตาหมอนี่ก็คือน่าจะรอยิงฟินิกเนาะทุกคน เมื่อเกมเมื่อกี้มันไม่ยิงเลยนะน่าจะมารอราเจนั่นแหละ เอายังไงกับมันดีทุกคน โอ้โห ไม่ได้การแหละ ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็ดีนะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้นี่ก็เดี๋ยววีนฉ่ำเลย วันนี้ก็เต้นแบบระมัดระวังกันนะจ๊ะ อย่าไปหาสาวโต๊ะใครล่ะ ปีใหม่แล้วก็ เป็นคนใหม่ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนคนใหม่นะจ๊ะ อุ๊ย ฟินิก กูว่าแล้วมึงต้องให้มันโอ้โหดาร์ก บอกแล้วบางทียิงพร้อมกันอีกคนอาจจะได้นะทุกคนมันก็มีฟงมีฟุกอะ มันแบบ เฮ้ย ไม่เท่าเทียมหรอ ก็ถือว่ายัง ด่านนี้ยังแบบว่าไม่ค่อยแบบเดินเกมดีเท่าด่านเมื่อกี้เนาะทุกคน คือวันนี้มันสลับกันนะทุกคนปกตินะฟินิกซ์จะมามังกรเขียวนี้ไม่มาให้เลยนะทุกคน วันนี้มันสลับกันทุกคนสลับกันแตก หรือไม่แกล้งกูก็ไม่รู้ เฮ้ยจะบ้าตาย แต่ว่าโรตุกตุกเป็นสีแดงแล้วนะ ถ้าเธอมาช่วยยิงฉันว่าตุกตุกต้องเป็นของเธอแน่เลยอ่ะ เหมือนเขาก็คิดหลายๆอย่างเนาะทุกคนโอ้โห เงินตั้ง 8,000 กินได้หลายวันเลย สนุกกับเพลงมากช่วงนี้ก็คือสนุกกับเพลงมากเพราะว่าแบบเข้าใกล้วันปีใหม่ไงทุกคนมันก็แบบว่าต้องมีแบบว่าแดนซ์กระจายกันบ้างเนาะ อารมณ์แบบมีดนตรีในหัวใจนิดนึง เอ้ย โอ้โหเขาได้นั่นแหละทุกคนเพราะว่าเจไม่ได้ยิง เจยิงแต่ตุกตุกรอตุกตุกมันแตกอะแต่มันยังไม่แตกให้เจเลยตอนนี้ทุกคนเอายังไงดี โอ้โห เหมือนอยู่ในนรกยังไงก็ไม่รู้ซ้อมไว้ซ้อมมองไว้ทุกคน อุ้ยเพลงมันมากเลยอะทุกคน ว้ายมาแล้วกงล้อ มันจะลงให้เรากี่ช่องไปดูกัน ลงมาเลยลูกสาว คูณร้อยแน่เลยรอบนี้เอ้ยเอ้ย ว่าแล้ว เดาผิดแต่ห่วยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรได้200ก็ยังดีเนาะ แต่เพลงสนุกมากเลยทุกคน พริ้วอารมณ์นะทุกคน สนุกหวั่นไหว สไตล์เจถั่ว เจถั่ว tourist พาทัวร์ตุกๆแต่ยังไม่แตกกูก็ยังพาทัวร์ไม่ได้นะทุกคน โอ้โหนานแตกมาก อุ๊ย ได้ปลาตัวนี้ก็ดี นี่ซ้ำๆไปเลย เห็นป้าเห็นมงลงป้ามงลงที่เจหนึ่ง มาเร็วๆ ตื้อตื้อตื้อดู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  เดี๋ยว ยิงถูกฟินิกซ์ไหมวะเนี่ย เหมือนจะยิงไม่ถูกอะ แต่เจไม่ได้กด auto ไง ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าปล่อยจออยู่แล้ว วันเขาเรียกว่าอะไรนะวันหน้าต้องมีใหม่ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอแต่กูไม่รู้ครั้งไหนแล้วตอนนี้ มันก็มีได้มีเสียแหละทุกคนใครจะเป็นได้ตลอด ดวงดีเกินก็ไปเกิดเป็นเทวดาเลย ขึ้นมาให้เจ๊หน่อยลูก โอ้โหเห็นเมาเจ๊ป่ะเป็นน้องไข่เยิ้มน่ารักป่ะเพิ่งเปลี่ยน นานแล้วแหละเมื่อวานก็เปลี่ยนน่ารัก ตะมูตะมี นี่ยิงไปเลยฮะเตรง เฮ้ย มันมาอีกแล้วอุ้ยด่านนี้ กูจะได้ปะวะ โอ้ยอีกคน 8,000 มันออกไปแล้วเหรอวะ เหมือนเปลี่ยนด่านแล้วมันก็หายไปเลยนะทุกคน แล้วจะแตกให้เจหรือเปล่าตอนนี้ อ๋อมีอีกคนนึกว่าเล่นคนเดียวนะ มองขึ้นไปข้างบนเห็นพอดี ก็เสี่ยงอยู่นะทุกคนเพราะว่า ถ้าสมมติมีคนเข้ามาเล่นด้วยแล้วแบบ ตุกๆอ่ะมันจะคูณเต็ม limit แล้วอ่ะแล้วถ้าแตกให้คนอื่นนี่โอ้ กูจึ้งมากเลยนะ สะอึงจึ้งมากบอกเลย อ่ะ mermaid แตกมาให้หนึ่ง โอ้ยตุกตุกแตกไหมฉันหน่อยเร็วๆ โอ้ไอคนนี้แม่งเข้ามาหลายรอบแล้วเนี่ย3 คนแล้วทุกคน ใครไหวไปก่อนแต่เจ๊ไหวเดี๋ยวเจ๊ไปด้วย เหมือนเขาเข้ามาเราก็ไปกันนะทุกคนเหมือนแบบ อารมณ์แบบทัวร์ทุกภาคอะไรประมาณนี้เนาะ เขาจะคูณให้เจ๊เท่าไหร่ โอ้ย250 กว่าบาท ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่ได้ บาบาบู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  เพลงสนุกมากเลยเนาะ อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเจก็จะหยุดแล้วนะทุกคนไม่งั้นมันจะ งานงอก เพราะว่ามันก็จะหมดแล้วแหละให้มันเต็ม limit ไป เนี่ยประมาณนี้อ่ะหมดแล้วทุกคน ก็เหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจถั่วคนนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะทุกคนวันที่1ของเราเปิดต้นปีมาวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะก็สวัสดีจ้า